จอกลอกแจกแรก จิกลิกจอกลอก
ว่าสิใส่ถุงปุ๋ยหน่อยอันนี้ปลานี่สิใส่คือใส่นี่จ้ะใส่คือดี เอาหนัก
ได้บ่พอ
จระเข้
จระเม็ดเหรอคะ
ปลาเข็งแต่ว่าได้ปลาเข็งหลายเด้อเห็นไหมน่ะ
โอ้
ยกบ่ได้เห็นบ่
โอ้ตายตายตายหลายก็แล้ว
มาเอาหมดเอาลง เอาปลาเข็ง
มันไปดูสิลูกไปดูสิไปดูสิไปดูปลา
เอาปลาเข็งบ่
ไปดูสินะปลาจระเม็ดนะมันที่มันกินคนได้อะ
ตัวนี้มันหาย
ไม่หายมันจะไปไหนเอาวางลง
ไม่วางนี่
ไปดูสิไปเก็บปลาช่วยพ่อหนอมสิลูก ไป
เหยียบให้เลย
เอาไปนั่งตรงเงานะตู่ก็ได้ถ้าร้อนอ่ะนั่งตรงเงานะตู่
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ร้อนไหม
น่านั่งตรงเงานะตู่ลูก
พ่อหนอม หมาที่พ่อหนอม หมาตัวนี้มันมีชื่อหรือยัง พ่อหนอมหมาตัวนี้มันมีชื่อหรือยังหมาตัวน้อยเนี่ย ที่มันนั่งดูเราเนี่ย
เยอะไหมเยอะไหมตัวเองว่าเยอะไหมปลาจระเม็ดเนี่ยมันฟันมันคมมากเลยนะลูก
ผมให้หน่อย
ปลาเข็งเนี่ยเชื่อถูกขนาดพอยก
มา
เอาพอไม่เคยเอาขึ้นจากเถอะแบบนี้คือหลายแท้
ครับโอ้ยบ๊อบบี้บ๊อบบี้
มันน้อยมันน้อยไม่เอาปลาจระเม็ดมันน้อย
ครับบ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้
ตัวใหญ่หน่อยนะเอาปลาเข็งนี่
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้ครับ บ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ ไม่บ๊อบบี้
เอามันก็มาอยู่ฝั่งป่า
บ๊อบบี้ร้อนนะคะ ร้อนเลยครับ
ปลาเต็มสระว่าแต่จะกินปลาเผลอตอนนี้จะกินปลาบึก
เอามือเหรอ วายขอโทษครับขอโทษครับ
แม่อยากกินปลาบึกอะลูก
วาย
บอกพ่อหนอมเอาปลาบึกให้หน่อยค่ะ
ปลาเข็งตัวใหญ่
บาทเดียวได้เป็นร้อยจ้าหลาย อย่ามาลากเด้อใครมาลากเสือปืนตำเสือเด้อ
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้บ๊อบบี้มานี่มา บ๊อบบี้ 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 บ๊อบบี้บ๊อบบี้
เอาไปเอสเลอร์กินเด้
ทอด ปลาจระเข้น่ะทอดเอา
บ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
ทอดนะเหรอได้ทอดกระดูก
บ๊อบบี้
อันนี้บัด
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
อันนี้มันอันนั้น
มันแมนอยู่แล้วอันนี้พันลูกมัน
บ๊อบบี้บ๊อบบี้
ไปดูช่วยสิลูกเอาช่วยพ่อหนอมสิเอายังไง
บ๊อบบี้ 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 บ๊อบบี้
ต้มใหญ่วางดียกที่โกโก้ไปเทเราเป็นหยังกู
บ๊อบบี้ครับ บ๊อบบี้เป็นผู้ชายใช่ป่ะ
แตะโคบบ่
ตัวนั้นติดไว้ไปเท มันเสีย
ครับพี่ครับ อุ่นอุ่น แอนแอนอันอันอินอิน
คนน่ะมีปลาเข็งเงินง่ายเหรอแม่ว่าสิซีดติดที่กินบ่ได้
ไม่
สิทธิ์แบบเหรอ
โมโมโปโล โชโช โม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 มานี่มา โมโม
สระปลาจระเม็ด
โมโม โมโม โมโมครับ โมโมมานี่มา
บาทเดียวได้เป็นร้อยจ้าพี่น้อง หลาย แต่อย่ามาลากเด้อ
อยู่นี่ก่อนก็ได้ มาโมโม ปีปี้ ป้าป้า โมโมอยู่นะ โมโม พ่อหนอมบักโคกับบักควิดมันไปไหนแล้วหรอ ตายแล้วหรอ เออดี
เอ้าคือว่าชานเหรอลูก
เอาก็จะได้ไม่ต้องกวนไง มีหมาน้อยเด็กดีกว่ามีหมาใหญ่นะ